เอาอย่างนี้แหละ นิ่งดีแล้ว ทำถูกแล้ว ทำได้แล้ว เรา นั่งสมาธิมาตั้งแต่ตี 4:30 วันนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ประมาณตี 5แล้ว เนี่ย ทำให้นิ่งอย่างนี้ตลอดไป นะ ท่านผู้ชมผู้ฟังไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่นะ ไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัว แต่งตัวแบบไหน ก็ได้ ถ้าหากจิตของเราสงบนิ่ง เป็นสมาธิได้ มันสำคัญอยู่ที่จิต จิตสงบได้ไหม นิ่งได้ไหม การแต่งตัวการสถานที่นั้น ไม่เกี่ยวกัน <coughs> คือ พระศาสดาบอกว่าภิกษุใดหรือใครๆก็ตามนะ เธอทำสมาธิเนี่ย เธอฝึกสมาธิ หรือเธอไป ปลีกวิเวกหลีกเร้น หรืออยู่ในเรือนว่างของตนเอง บุคคลใดทำสมาธิ สมมุติว่า เด็กสองคนเนี่ย ทำสมาธิอยู่เนี่ย ถ้าจิตเขาเป็นสมาธิในขณะที่เขาทำอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเนี่ย หากจิตเขาเป็นสมาธิได้ เรียกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ ถ้าเขานอนอยู่ในที่นอน ห้องนอน เขารู้ลมหายใจก่อนนอนก่อนหลับ เมื่อจิตเขาเป็นสมาธิ ขณะนั้นเรียกว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ ถ้าเขายืนอยู่ ในบริเวณนั้น เมื่อจิต เขาเป็นสมาธิในขณะที่เขาเดินยืนอยู่ เรียกว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เขาเดินจงกรมอยู่ในสถานที่ใด ถ้าจิตเขาเป็นสมาธิในขณะที่เดินอยู่ เรียกว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ ท่านผู้ชมผู้ฟัง หากเราล่ะ ทำสมาธิอยู่ในบ้านเรา เรียนว่างห้องว่างๆ หรือห้องใดก็แล้วแต่ นอนก็แล้วแต่ยืนเดินก็แล้วแต่ ถ้าหากจิตของพวกเธอเป็นสมาธิในขณะนั้น เรียกว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ นัก ปฏิบัติหรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ทำไมไม่ทำให้บ้านตัวเองเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ แม้เทวดาก็สรรเสริญ บูชากราบไหว้เรา แม้เทวดาก็กราบไหว้เรา ถ้าเราทำดีแล้วเทวดากราบไหว้เรา ถ้าเราทำไม่ดีไม่เคยทำเลยเราจะกราบไหว้เทวดา เพราะว่าต้องการขอวอนไหว้ ให้ได้มาซึ่งความปรารถนา ไม่ได้หรอกเทวดาก็ช่วยไม่ได้ ช่วยบันดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรไม่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็บันดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรไม่ได้ ท่านเพียงบอก ทางเฉยๆให้เราทำตาม มันถึงจะได้มาซึ่ง สิ่งปรารถนา อยากได้ตามปรารถนาก็ ให้ทำ5 ข้อ 1. ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา ศรัทธาพระพุทธเจ้ารักษาศีลห้า สุตตะคือการฟังธรรมบ่อยๆต้องทำพระพุทธเจ้านะ จาคะคือการสละ ให้ทาน หรือสละ โอ้ได้กว้างมาก การสละเสียสละสละ ละความตนี สละอารมณ์ตัวเองทิ้งไป โอ้มันมากกว่ามากอ่ะมันครอบคลุมไปหมดเลย จาคะการเสียสละคือการให้ทาน ละความตนีเสียสละ ในการให้ทาน เสียสละ สละ อารมณ์ตัวเองอันที่มันรักโลภโกรธหลงต่างๆให้สิ้นไป ปัญญาคือเห็น อริยสัจสี่เห็นการเกิดและการดับ เห็นการแก่เจ็บตายเห็นเนี่ยอริยสัจสี่ อย่าดิ้นมาก ก็เวลาก็จะได้หมดแล้ว พึงได้7 นาทีเอง แต่เรานั่งมาก่อนแล้ว เกือบ30 นาที เอาอีกสัก10 นาที 10 นาทีก็ไม่เบานะถ้าจิตเป็นสมาธิก็ได้มากเลยนะบุญนะ ทำให้ตัวเองสงบให้ได้การสงบเท่านั้นแหละคือเรียกว่าสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่ในหนึ่งเดียวอารมณ์เดียว เราต้องเร่งตัวเองให้ทำสมาธิให้ได้ก่อนคือเป็นธรรมอันเอกเลยแหละ อานาปานสติเนี่ยเป็นธรรมอันเอกเลยอ่ะ ทำให้จิตเป็นเอกก็คืน เป็นหนึ่งเดียวเป็น หนึ่งได้ก็ เรียกว่า ธรรมอันเอก คือ จิต เป็นสมาธิได้ นิ่ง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 กำลังจะ แปรปรวนแล้ว ยิ่งนานก็ยิ่งนิ่งได้ก็ยิ่งดีเนี่ยยิ่งนานยิ่ง แปรปรวนเนี่ย มีอารมณ์มันไม่ดีเนี่ยนั่นแหละคือบาปเข้าแล้ว เอาทำไมอ่ะ มันวุ่นวายในขนาดนั้นเลยเหรือในใจเนี่ย ยิ่งนานก็ยิ่งวุ่นวายอ่ะนั่นน่ะ มีผ้าทำไมไม่ห่มไปทำ เสื้ออย่างนั้นน่ะทำทำไมอ่ะให้มันยืดมันขาดมัน แล้วเอาผ้ามาห่มทำไมอ่ะถ้าแต่ทำเสื้ออย่างนั้นจะห่มเสื้อแล้วก็ไม่ต้อง ห่มผ้าสิ เขาเอามานุ่งตามรูปทรงของมันไม่ใช่เขาเอามาคุม ตามรูปทรงของตัวเองอ่ะ แล้วเอามาแล้วมาดันเข้ามาให้มัน คุมตัวเองได้มัน ยืดก็จริงอ่ะแต่มันเสียง่าย มันพังมันเสื่อม มันขาด เอามาใส่ทีหลังก็โหลงเหลงไม่พอใจก็โยนทิ้ง อันนี้ ใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย ไม่ประหยัด ตัวเองยังหาเงินไม่เป็นเลยมีแต่แบมือขอ ประหยัดกันหน่อยใช้อะไรก็รู้จักเก็บจัก ประหยัดมัธยัสถ์ เงินมันจะได้เหลือ หรือไม่ให้มันเหลือ มีเท่าไหร่ก็ใช้อย่างไม่พอเลยอย่างนั้น เอามาให้เท่าไหร่ก็พอไม่เป็นนะ แล้วใครจะไปหามาให้ได้ แม้ตัวเองก็ยังหาไม่ได้อยู่ ต้องมีปัญญาคิดหน่อยสิ พากันยัง ตึ๊บอยู่เลยสมองอ่ะ ยังไม่รู้ภาษาคนหมดทุกข้อเลยทุกคำเลย ยังบอกว่าก้มก้มเมื่อวานนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องว่าก้มอย่างไร ทำอย่างไรก้ม ยังไม่รู้ภาษาคนเลยอ่ะ พิจารณาตัวเองหน่อยนะ อ้าว พอได้เวลา
ไปหาปาพี่โอ๊ตครับ
พอก็เสร็จเลยก็ทำ พิธีกราบแล้วก็ลุกออกไปเลย ทำไมงุกงุกงักงักอ่ะ นั่น ไม่ยังไม่มีสติเลยนะพวกเธอ ลุกขึ้นเก็บของเลยเก็บสถานที่เลย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe